สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับพี่หมอมาศนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการ Smart Lifestyle นะครับรายการที่นำเสนอในเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยศาสตร์แห่งการย้อนวัยศาสตร์แห่งการต้านการอักเสบของเซลล์จากภายในสู่ภายนอก แล้วยังมีเรื่องราวของ Anti Aging ที่แบบสมบูรณ์แบบ เพราะว่าเรามี เรียกว่า Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยติดตามได้กับรายการนี้รายการเดียว เพราะว่ามันครบจริงๆพี่หมอมาศ
ถูกต้อง
วันนี้เนี่ยเราขอย้อนวัยนะครับ ขอลดการอักเสบของเซลล์จากภายในสู่ภายนอกในเรื่องราวของปัจจัยเสี่ยงต่อเรื่องราวของโรคหัวใจ
อืม
มันเป็นโรคที่ค่อนข้างจะใช้คำว่าฮิตหรือเปล่าพี่หมอ เพราะรู้สึกว่าทำไมเดี๋ยวนี้อัตราความเสี่ยงที่เป็นโรคหัวใจของคนในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเยอะ
จะว่าฮิตเนี่ยเขาฮิตมานาน20กว่าปีแล้วอาจารย์โรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ย
แต่มันฮิตเรื่อยๆเลยอ่ะมันเป็นกันเยอะมาก
เออ ยังไงก็ยังไม่สามารถที่จะลบล้างสถิติของสิ่งเหล่านี้ได้เพราะว่าใช่
ยากเลยเหรอ
เพราะอะไร เพราะอวัยวะที่สำคัญต่อชีวิตคือหัวใจกับปอดนะเธอหยุดหายใจหัวใจหยุดเต้นเมื่อไหร่เธอตายเมื่อนั้น
อ่า
ดังนั้นแล้วเนี่ยร่างกายของเราเกิดความเสื่อมขึ้นอยู่ทุกเวลา และเมื่อความเสื่อมของเราเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้น
อืม
อวัยวะทั้งหลายเสื่อมลงนะอวัยวะที่น่ากลัวที่สุดก็คือหัวใจโรคหลอดเลือดหัวใจเสื่อม เพราะว่าถ้าหัวใจมันมีปัญหามันก็ทำให้เราเสียชีวิตนั่นเองเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบางทีขาเสื่อมข้อเสื่อมเรายังไม่ตายไงถูกไหมแต่ว่าถ้าหลอดเลือดหัวใจเสื่อมเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละนะครับนะเพราะฉะนั้นปัญหาของโรคหลอดเลือดหัวใจเสื่อมโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจวายหัวใจตายเนี่ยนะครับนะก็เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาหลักของสาธารณสุขไม่ใช่เฉพาะของประเทศไทยนะครับของระดับโลกเลยก็ว่าได้นะแล้วเราก็พยายามที่จะหาค้นคว้าหาวิธีที่จะป้องกันหรือแก้ไขมัน
ครับ อืมอืม อืม
แต่ณวันนี้ยังไงก็ตามมันก็ยังคงเป็นอัตราการตายอันดับหนึ่งของทุกประเทศหรือทั่วโลกอยู่ดีนะครับนะวันนี้นะครับเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่านวัตกรรมในแง่ของศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเขาพบว่าเราสามารถที่จะหาปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยได้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยนะครับนะปัจจัยเสี่ยงรู้ไหมว่าคืออะไร
อืม น่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะ
นะหนึ่ง อ้วน ความดันไขมันเบาหวานไม่ออกกำลังกายสูบบุหรี่ความเครียดประวัติในครอบครัวอันเนี้ยคนหลายคนก็มักจะรู้อยู่แล้วว่า
เออ อืม
นี่คือปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจสูงกว่าคนอื่นๆนะอันต่อมาคือระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ที่สูงเหตุผลเพราะว่าเวลาที่หลอดเลือดเสื่อมเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือมีไขมันไปเกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือดแล้วหลอดเลือดเกิดการอักเสบแล้วหนาตัวขึ้นแล้วทำให้เกิดการอุดตันดังนั้นการที่มีคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สูงจึงเป็นปัจจัยเสี่ยงตามมา
ครับ อืม ครับ
แต่สิ่งหลายบางคนรู้มากกว่านั้นอีกรู้ว่าไขมันเนี่ยมีชนิดดีชนิดเลวนะชนิดเลวคือคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ชนิดดีคือ HDL
เออ
ดังนั้นถ้าเกิดชนิดเลวเยอะแล้วชนิดดีมันเยอะยังพอจะโชคดีหน่อยนะถ้าชนิดเลวเยอะแล้วชนิดดีมันน้อยส่วนใหญ่มันมักจะเป็นอย่างนี้
น่ากลัว
นะมันจะไม่ดีคือของดีกับของเลวมันจะไม่อยู่ด้วยกันเราพบว่าคนหลายต่อหลายคนนะครับมีระดับคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ปกติ
อืม
แต่มีหลอดเลือดเสื่อมแล้วนี่สิ่งน่าสนใจกว่า
อืม
แล้วคนบางคนมีคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สูงนะแต่หลอดเลือดไม่เสื่อมแปลกไหม ดังนั้นแล้วเนี่ยการมีคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สูงยังเป็นปัจจัยเสี่ยงแน่ๆแต่ทำไมในคนที่คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ไม่สูงแล้วหลอดเลือดมันเสื่อมแปลว่ามันต้องมีปัจจัยมากกว่านั้นครับนะปัจจัยที่
อืม
ชัดเจนมากกว่านั้นและเร็วมากกว่านั้นเราพบว่า 1. ก่อนที่ไขมันจะไปเกาะที่หลอดเลือดและหัวใจนั้นนี่นะครับ
อืม
หลอดเลือดจะต้องเกิดการอักเสบก่อน
อืม
นะครับอักเสบคือมันเหมือนกับมันเยื่อย มันเปื่อย มันเปื่อยมันยุ่ยนะครับนะซึ่ง ทำให้ไขมันเนี่ยไปเกาะง่ายดังนั้นถ้าหลอดเลือดมันอักเสบก่อนเนี่ยนะครับต่อให้คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ไม่เยอะมันก็เกาะ
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับในศาสตร์ของ anti aging เนี่ยเราพบว่าถ้าเราค้นหาปัจจัยของการอักเสบของหลอดเลือดได้ก่อน แล้วรีบป้องกันก่อนซะมันก็น่าจะเป็นหนทางต้นๆที่จะนำไปสู่การเกิดโรคหลอดเลือดเสื่อมได้
อืม
และก็เป็นการป้องกันที่แท้จริงนะ
อืม
เรามาดูกันว่าณวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสาเหตุของปัจจัยหลอดเลือดเสื่อมอะไรได้บ้าง
ครับ
นะอันที่1โฮโมซิสตีนแน่นอนนะครับเราพูดมาเรื่อยๆเนี่ยบางคนก็เริ่มคุ้นเคยบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ในอนาคตคุณจะได้ยินคำนี้มากขึ้นโฮโมซิสตีนโฮโมซิสตีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเราไม่ใช่สารเคมีสารพิษสารอะไรเลยนะ
อืม อืม
แต่จะพบมากขึ้นถ้าขบวนการเผาผลาญโปรตีนของเราเกิดขึ้นไม่สมบูรณ์
อืม
นะคือการเผาผลาญโปรตีนเนี่ยมันจะเกิดโฮโมซิสตีนขึ้นเองแต่โฮโมซิสตีนเนี่ยจะอยู่ไม่นานแล้วหายไปนั่นคือการมันเหมือนกับรถยนต์ที่เผาไหม้อะแล้วเขม่ามันเผาไหม้ไม่ดีเครื่องยนต์มันก็พังไง
อืม อ๋อเออ
ถูกป่ะดังนั้นถ้าเกิดการเผาไหม้ดีจบไปแต่ถ้าเกิดเผาไหม้ไม่ดีมีปัญหาแน่ๆดังนั้นโฮโมซิสตีนเป็นตัวหนึ่งซึ่งบ่งบอกถึงการเผาไหม้กรดอะมิโนโปรตีนที่ไม่สมบูรณ์การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากเจ้าตัวขาดปัจจัยการเผาไหม้บางอย่างอย่างเช่นวิตามิน
อืม อืมสะดุดแน่เครื่อง
B6 B9 และ B12
อืม
ดังนั้นการมีระดับโฮโมซิสตีนสูงในเลือดเนี่ยนะครับนะ ส่งผลให้หลอดเลือดเกิดการอักเสบส่งผลต่อโรคสมองเสื่อมส่งผลต่อภาวะโรคเสื่อมกระดูกบางกระดูกพรุนอีกหลายต่อหลายโรคเลยนะครับ
เยอะนะ
แล้วมันเป็นตัวที่บ่งบอกถึงว่าคุณมีปัจจัยของภาวะโภชนาการที่ไม่ดี ดังนั้นถ้าเกิดใครมีระดับตัวนี้สูงให้รู้ไว้เลยว่าการกินอาหารการกินของคุณเนี่ยไม่ได้กินอุดมสมบูรณ์นะไม่ใช่ว่าไม่ใช่อดอดอยากอยากด้วยแต่เป็นเพราะว่าคุณอาจจะกินอาหารเร็วๆเยอะกินอาหารแปรรูปเยอะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยมีคุณค่าในสารอาหารเยอะ
อืม ของทอดของปิ้งของย่าง
แล้วนั่นก็คือจะนำมาซึ่งการเสื่อมและการอักเสบและโรคภัยไข้เจ็บในระยะยาวแน่ๆนะ
เวฟ เออพูดชัด
ตัวต่อมาคือไลโปโปรตีน A ไลโปโปรตีน
ครับ
A เนี่ยมันเป็น โปรตีนที่นำพาไขมัน
ครับ
ชนิดหนึ่งทีนี้โปรตีนตัวนี้เนี่ยมันถูกเขาเรียกว่าออกซิไดซ์จนกระทั่งมันเนี่ยมีความสามารถในการที่อยากจะเกาะกับผนังหลอดเลือดหรือทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันเสื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับนะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเราพบว่ามักจะสูงเป็นครอบครัวเลยก็คือว่ามันมีปัจจัยของ ของ พันธุกรรมอยู่ด้วยนะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอตัวนี้เนี่ยแน่นอนนะครับถ้าในครอบครัวเรามีประวัติแล้วเราเจอตัวนี้สูงเรามีโอกาสที่จะเป็นสูงเหมือนอย่างในครอบครัวของเราด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเจอตรวจเจอตัวนี้ก็มีแนวโน้มว่าเราจะมีการอักเสบของหลอดเลือดนะครับเหมือนกับคนในครอบครัวแน่ๆนะครับนะอันต่อมาคือเรื่องของไฟบริโนเจนไฟบริโนเจนเนี่ยนะครับเป็น
ครับ อืม อืม
โปรตีนชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือดนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดมีปกติก็คือโอเคมีน้อยก็ไม่ดีถ้ามีมากเกินไปเลือดมันก็จะข้นง่ายแล้วก็ทำให้เกิดการเกาะตัวของลิ่มเลือดเนี่ยง่ายและทำให้เกิดการบาดเจ็บและเกิดการเสื่อมของโรคหลอดเลือดภาวะนี้เนี่ยจะสูงขึ้นในคนที่สูบบุหรี่ในคนที่กินยาคุมกำเนิดในคนที่
อืม
อายุมากขึ้นในคนที่มีความเครียดในคนที่อ้วน
ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราพบว่าสูงเรายังมีทางแก้ไขนะครับนะตัวถัดมา CRP เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในกระแสเลือดซึ่งถูกสร้างจากเซลล์ที่เกิดการอักเสบ
อืม อืม
ดังนั้นถ้ามันมีสูงขึ้นแปลว่ามันต้องมีการอักเสบที่ใดที่หนึ่งในร่างกายหรือมีการติดเชื้อที่ใดที่หนึ่งในร่างกายซึ่งตัวนี้นี่นะครับเขาพบว่ามันมักจะสัมพันธ์กับโรคติดเชื้อโรคบางชนิดอย่างเช่น
อืม อาทิเช่น
โรคปอดอักเสบจากเชื้อคลามิเดียนะครับเขาเรียก
อืม
Chlamydia pneumoniae นะครับ เชื้อจากกระเพาะ
อืม
Helicobacter pylori นะครับนะหรือว่าเชื้อ ไวรัสไซโตเมกาโลไวรัสเอปสเตนบาร์ไวรัสเราเชื่อว่าคนไข้หลายคนนี่นะครับมีการติดเชื้อโรคเหล่านี้เชื้อโรคเหล่านี้เมื่ออยู่ในกระแสเลือดมันทำให้หลอดเลือดเกิดการอักเสบ
อืม
และเกิดการเสื่อมตามมานะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเราพบว่าถ้ามีตัวนี้สูงอาจจะต้องไปหาทางป้องกันแก้ไขแล้วก็ลดระดับตัวนี้ซะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหลอดเลือดอักเสบในอนาคตนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับ
ครับ อืม ครับ
4-5 ตัวนี้นะครับนะ ถ้ามีการตรวจนี่โอ้โหแปลว่าคุณหมอทันสมัยมากหรือว่าการ
อืมล้ำมาก
คือในเมืองนอกเขาตรวจกันเรื่องนี้กันแล้วนะเพราะว่า
เออ
มันจะบ่งบอกถึงการตรวจที่ละเอียดคือเขาเรียกว่า fine ก็คือว่าแบบมันละเอียดอ่อนกว่าการตรวจแค่คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์
ครับ อืม
และถ้ามันตรวจแล้วมันสูงนี่นะครับเชื่อไหมครับว่าการแก้ไขนี่ง่ายมากๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าโฮโมซิสตีนสูงนี่ทำยังไงรู้ไหม
อืม ทำยังไงพี่
ทานวิตามิน B เสริมง่ายๆถูกราคาไม่แพง B6 B9 B12 จบนะทานอาหารเสริมกลุ่มวิตามินเกลือแร่รวมนะแล้วก็พยายามเลี่ยงกาแฟเรื่องแอลกอฮอล์เรื่องยาขับปัสสาวะเพราะพวกนี้เนี่ยมันจะไปขับวิตามิน
นั่นเลยเหรอ โอ้ อืม
B ในร่างกายออก
จะได้วางแผนได้ชัดเจนและง่ายขึ้นเนาะ
ง่ายไหมล่ะ
ง่ายขึ้นนะ
ง่าย ถ้าไลโปโปรตีนสูงนะคุณมี พันธุกรรมอยู่แล้วก็นอกจากพันธุกรรมนะเราพบว่าไลโปโปรตีน A เนี่ยสูงในคนที่หมดเมนผู้หญิงหมดประจำเดือนนะดังนั้นผู้หญิงหมดประจำเดือนเนี่ยโรคหลอดเลือดหัวใจจะถามหาเลยนะครับนะเบาหวานคนกินยาลดไขมันในหลอดเลือดนะ
ประจำเดือน อืม อืม ครับ
พวกนี้เนี่ยเมื่อมันสูงขึ้นถ้าฮอร์โมนหมดสามารถให้การให้ฮอร์โมนเสริมจะช่วยไปลดระดับไลโปโปรตีน A ได้นะครับนะกรดอะมิโนบางชนิดอย่างเช่น
ครับ
L-ไลซีน L-โปรลีน L-คาร์นิทีนนะวิตามิน
อืม
B3 ไนอาซินวิตามิน C CoQ10 นะ
โอ้โห
EPA DHA flaxseed oil policosanol พวกนี้จะช่วยลด เป็นพวกสารอาหารเสริมธรรมดา
ลดการอักเสบได้ด้วย
แต่ช่วยลดไลโปโปรตีน A ได้
ครับ
แต่ถ้ามี fibrinogen ก็คือโปรตีนอยู่ในเลือดที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดสูงเนี่ยพวกนี้นะครับก็จะใช้อาหารเสริมในกลุ่มที่ละลายลิ่มเลือดเขาเรียก
อืม อืม
blood thinning agent เคยได้ยินไหมอย่างเช่นกระเทียมน้ำมันปลาวิตามินอ
ครับ
e, ใบแปะก๊วยขิงชาเขียว
อืม
การกินอาหารเสริมพวกนี้เนี่ยจะทำให้เลือดมันแข็งตัวช้า
อืม
ซึ่งต้องระมัดระวังในคนไข้ที่ต้องผ่าตัดหรือท้องหรือตั้งครรภ์เตรียมคลอดบุตรหรือจะต้อง มีบาดแผลอะไรพวกอย่างนี้นะควรจะต้องระวังแต่ถ้าไม่มีอะไรแต่การทานเนี่ยดีเพราะทำให้เลือดเนี่ยมันไม่ข้นนะครับนะเหืมือนอย่างที่บอกปัจจัยเหล่านี้เนี่ยแก้ไขได้ไม่ยากเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิด
อ ม
CRP ขึ้นล่ะร่างกายมีการอักเสบเยอะนะก็อาจจะให้สารอาหารกลุ่มลดการอักเสบการออกกำลังกายนะกลุ่มพวกกรดไขมันโอเมก้า3นะแอสไพริน
ครับ อ่าฮะ
นะหรือว่าสารต้านการอักเสบจากธรรมชาติอย่างเช่นสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
อืม
นะครับขมิ้นชันบ้านเรานี่แหละ
บ้านเราของไทยเดิม
อย่างดีเลยนะครับนะชาเขียวนะ quercetin
อ่า อืม ครับ
นี่จะอยู่ในพวกแอปเปิลนะ
แอปเปิลเขียวอย่างงี้ป่ะ
ใช่หอมใหญ่นะชาดำโคคิวเทนพวกนี้
เออ เออ โอ้โหนี่น่าสนใจ
ก็จะช่วยได้นะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับถึงแม้เราจะตรวจเจอไม่ต้องกังวลนะการตรวจเจอก่อนดีทำให้เรารู้ตัวว่าเราควรจะต้องเตรียมตัวยังไงแต่ถ้าเจอแล้วไม่ต้องตกใจเพราะว่านี่คือการตรวจในระยะเริ่มต้นแล้วก็จะป้องกันต้นเหตุของการเกิดหลอดเลือดเสื่อม
ครับ ครับ
ได้อย่างว่องคล่องแคล่วและว่องไวกว่า
ครับก็เรียกว่าเป็นการวางแผนการดำเนินชีวิตการวางแผนเรียกว่าเราจะดำเนินแบบไหนให้ถูกต้องและถูกวิธีและยังไม่พอครับเรายังสามารถที่จะทานสารเสริมอาหารเพื่อไปต้านการอักเสบได้ด้วยรวมถึงพฤติกรรมของเรานะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนตามโครงสร้างที่เราควรจะทำให้มันดูดีนะครับช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับเพราะช่วงหน้าเราจะคุยในเรื่องราวของสารอาหารบางชนิดนะครับบางจำพวกที่ไป support แล้วก็ไปลดการอักเสบแล้วก็ให้พลังงานกับเซลล์ในร่างกายด้วยครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ